กราบสวัสดีครูบาอาจารย์ทุกพิกัดของโลกทุกแก่โลกทุกมุมโลกครับผม อ่าวันนี้ก็ขอถ่ายทำอีกสักหน่อยนะครับผม ท่านก็ยังคงรอรอรอนะรอท่านเนาะ อ่า พญานาคครับผม นี่ครับ ขอถ่ายคลิปนะครับผม ท่านยังคงรอ รอผู้ที่ศรัทธาและเคารพบูชาเนาะครับผมพญานาคท่านจตุนาคราช ครับผม เนาะใครได้ไปองค์นี้มีแต่ร่ำรวยรวยรวย ครับผม ฝากฝากแชร์ด้วยนะครับผมจะได้ถึงมือเจ้าของเร็วๆหน่อย ท่านคงรอกันมาไม่รู้กี่ ภพกี่ชาติแล้วเนาะครับผมเนาะ นี่ครับรูปลักษณ์ก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ นี่เนาะครับผมประมาณนี้ครับ นี่อันนี้ก็อ่างเงินอ่างทองเนาะครับผม นี่เนี่ย นะครับท่านจตุนาคราช องค์นี้ผมทำแค่นี้แล้วครับผม นอกนั้นก็จะทำ อีก องค์รูปแบบอื่นๆครับผม อยู่ที่การ เชื่อส่วนบุคคลเนาะ มีจริงไม่มีจริง มีถือต้นกำเนิด ไหม อ่า นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับ ก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับผมอืม นี่ครับผมไม้สักครับผมไม้สัก อันนี้สักตั้งแต่ผมยังไม่เกิดอ่ะไม้สักต้นนี้ผู้เฒ่าผู้แก่ท่านเก็บไว้ ก็พอดีได้มาคงจะรอนานแล้วให้ผม ทำท่านออกมาเนาะแกะสลักท่านออกมา ท่านจตุนาคราชครับผม ยังไงก็อื่นใดก็ขอ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นะครับท่านใดที่จะเป็นเจ้าของมาเคารพบูชาก็ ฝากแชร์ถึงมือเจ้าของด้วยนะครับผม เนาะไม้สักครับโอ้ยลายนี่สวย เนาะครับผม อยู่นานแล้วท่านจะอมฝุ่นอมอะไรเยอะแล้ว นี่ครับผม รูปทรงองค์เอวของท่าน นี่ก็อ่างเงินอ่างทองอ่างเพชรก็ว่ากันไป นะครับผม นี่ก็ทำกระไดขึ้นไป นับได้เก้าครับผม ลงเก้าครับกระไดลงเก้า เป็นเลขคี่ นะครับผม นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นี่ประมาณนี้ครับผม นี่ ฝากช่องใหม่ของนายพลด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม นี่ครับผมรูปทรงองค์เอวแสงอาจจะไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็บ่ายคอยแล้วขออภัยนะครับผม ลายไม่ต้องห่วงครับสวย ไม้เขาได้อายุหมดทุกอย่าง นะครับผม ท่านก็อยู่ในรูปลักษณ์ เหมือนนั่งสมาธิครับผม เนาะ นี่ครับประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับขอบคุณมากครับฝากแชร์ด้วยนะครับ